ครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง ขณะนี้ทีมงานเฮาก็กำลังทำการครับพี่น้องตั้งเวทีครับพี่น้อง มื้อนี้แสดงอยู่ที่ บ้านเป็ดนะครับพี่น้อง สนามบึงกีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับอยู่บ้านเป็ดครับพี่น้อง นี่ครับ สถานที่แสดงคืนนี้ครับพี่น้อง ครับ เวทีตอนนี้ ก็ ไปได้หลายแล้วครับพี่น้อง ครับ ก็ ขึ้นโค้งขึ้นเวทีขึ้นนี่ยังเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็ ทีมฉากครับกำลัง ทีมฉากกับทีมจอกำลังจะเข้าครับพี่น้อง พื้นที่กว้างครับพี่น้องสะดวกสบายครับพี่น้องดูแล้ว ครับ ทีมเวที ขึ้นตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ก็จะเป็นทีมฉากครับ ทีมฉากก็จะขึ้นไปครับทีมฉากทีมจอก็จะขึ้นไปครับแล้วก็ฟอหนาจะเข้าครับพี่น้องฟอหนาเข้าแล้วก็ ไฟ นำก้นครับพี่น้อง ก็ถือว่าไป 40% นะครับพี่น้องตอนนี้ นะครับ ก็มื้อนี้ก็ ดูแล้วก็น่าจะเสร็จแต่เว้นครับพี่น้อง บ่เกินทุ่มหนึ่ง น่าจะพร้อมครับพี่น้อง ครับทีมฉากก็ถอยเข้าเลยเด้อพี่น้อง ฉากเขาเดี๋ยวจอกับเขาครับพี่น้อง
เดี๋ยวเราคลิปนี้ก็ไปเท่านี้แหละครับคลิปหน้าจะกี่ได้ถ่ายบ่ได้ถ่ายบ่
โอ้โห รีบลงลิฟต์ครับพี่น้องรีบลงลิฟต์ครับ
เห็นแล้วไปแต่เหลืองเห็นแล้วบ่
กำลังเอาลิฟต์เข้าตั้งนะครับพี่น้อง เอาลิฟต์เข้าตั้ง มื้อนี้ก็น่าจะได้เต็มระบบเช่นเดิมครับพี่น้อง แต่ว่าหันเข้าทางวัดนะครับพี่น้อง แต่ก็บ่ฮู้ว่าจะได้ใช้เสียงได้เต็มร้อยหรือบ่ครับพี่น้องมื้อนี้ เพราะอยู่ในหมู่บ้านครับพี่น้อง ก็ต้อง ก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันหลายๆครับพี่น้อง มื้อแลงครับพี่น้อง เป็นตาฮ้อนเนาะลูกพี่ แดดแฮงครับพี่น้อง ฮ้อน ส่วนฝั่งพุ้นก็เป็นบึงกีครับ ที่หาอยู่หากินได้ครับพี่น้อง รถบัสจอดนู่นนะครับ สี่คันครับ เรียงใส่ลายเลยพี่น้อง บ่มีฮ่มครับพี่น้อง ต้องแยกย้ายกันหาที่พักผ่อนครับพี่น้อง บางส่วนก็อยู่ตลาดครับ บางส่วนก็เข้าวัดครับพี่น้อง บางส่วนก็อยู่ตามใต้ท้องรถครับพี่น้อง รถที่ขยับ บางส่วนก็นอนข้างรถบัสครับพี่น้อง ขยับหาฮ่มเอาครับ ก็ถือว่าแล้วแต่ความสะดวกสบายของแต่ละคนครับพี่น้อง บางคนก็บ่อยากย่างไกลครับ ส่วนผมก็ดูท่าทางจะบ่ค่อยสบายครับพี่น้อง ก็จบคลิปนี้ก็น่าจะพักผ่อนครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ก็น่าจะเป็นยามมื้อแลงครับพี่น้อง จะไปกินยาพักผ่อนก่อนครับมื้อครับ มื้อเช้านี่ก็ตื่นสายเลยพี่น้อง ออกมาทีหลังหมู่ครับพี่น้อง พอกินยาแล้วก็นอนพักผ่อนครับพี่น้องครับ หลับบ่รู้เรื่องเลยครับพี่น้อง สำหรับมื้อคืน ก็กำลังขึ้นครับพี่น้อง ข้างบนก็ยังบ่ทันแล้วปานใดครับพี่น้อง กำลังเร่งขึ้น พอเสร็จแล้วก็เขาก็จะลงมาพักผ่อนครับพี่น้อง ก็ให้ทีมฉาก ทีมจอขึ้นครับพี่น้อง พอฉากจอขึ้น ฟอหน้าขึ้นแล้วก็ทีม PSD ครับ ไฟก็จะเข้ามาครับพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็มาแต่เว็นได้เลยครับพี่น้อง ประมาณ 5 โมง 6 โมงจั่งซี้ก็น่าจะใกล้พร้อมแล้วครับพี่น้อง ก็อยู่ใกล้ขอนแก่นนะครับพี่น้อง อยู่ในเมือง อำเภอเมืองครับ ขอนแก่นครับ อยู่ข้างบึงกีเลยครับพี่น้อง อยู่แถวๆ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเป็ดครับพี่น้อง ก็ไผว่างก็มาให้กำลังใจได้นะครับพี่น้อง มื้อนี้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจผมนะครับพี่น้อง ก็จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม